นะครับขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับในเย็นวันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคม 2564 นะครับวันนี้เรากลับมาพบกับ การติวนะครับการติวในวิชาศาสนาศีลธรรม สนามสอบนายทหารประทวนคุณวุฒิปริญญาเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตร นะครับสำหรับวิชาศาสนาศีลธรรมเนี่ยเป็นหนึ่งในวิชาบังคับพื้นฐาน ประกอบด้วย4วิชาได้แก่ภาษาไทยภาษาอังกฤษความรู้รอบตัวทั่วไปและศาสนาศีลธรรม นะครับสำหรับอาจารย์เองมีมุมมองและแนวคิดว่าวิชาศาสนาศีลธรรมเนี่ยจะเป็นหนึ่งวิชาที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้พวกน้องๆเนี่ย ได้มีแรงบันดาลใจที่จะอ่านตำราในวิชาอื่นๆได้ นะครับอาจารย์จะไม่ใช้คำว่ามาบอกข้อสอบนะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ เพ้อเจ้อเกินไปนะในแนวคิดอาจารย์แต่อาจารย์จะใช้คำว่าอาจารย์อยากให้ทุกๆคนคุมสถานการณ์ให้อยู่ แล้วทุกๆคนจะทราบเองว่าทราบถึงศักยภาพตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้คุมสถานการณ์อยู่แล้วอ่านโจทย์ยังไม่ทันหมดเลยรู้แล้วว่าตอนนี้นะเขากำลังถามเราในเรื่องหลักการครองตนหลักการครองคนหลักการครองงาน อะไรจำพวกนี้นะต่อให้คุณอ่านโจทย์จบแล้วคุณไม่ ใครยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์หน่อย ต่อให้คุณอ่านโจทย์จบแล้วแล้วคุณยังไม่ทราบด้วยว่าคำตอบจะตอบอะไรคุณไปเจอช้อยกขอคงอคุณก็สามารถตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกเป็นเพราะฉะนั้นจุดแข็งเรื่องแรกที่คุณจะได้คืออะไรรู้ไหมคุณจะทำข้อสอบได้เร็วจะดีไหมล่ะที่คุณทำข้อสอบศาสนาศีลธรรมในเวลาอันรวดเร็วแล้วคุณมีเวลาไปทำวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษรอบตัวเยอะแต่ไม่ใช่2 ชั่วโมงครึ่งศาสนาศีลธรรมคุณกินไปแล้วชั่วโมงกว่ามันก็ไม่ใช่ นะสนามสอบนี้จะคุยว่าคนเก่งอะไม่กลัวหรอกแต่กลัวพวกที่ทำไม่ทันมากกว่านะครับ นะครับ ตามขอบเขตที่กรมยุทธศึกษาทหารบกได้กำหนดไว้นะครับ ขอบเขตวิชาศาสนาศีลธรรมนะครับ กรมยุทธศึกษาทหารบกให้ขอบเขตไว้ว่าจะอยู่ในหลักสูตรใน10อาวุโส นะครับใน10อาวุโสเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเหมือนครั้งที่แล้ววิชาศาสนาศีลธรรมโอกาสสะสมคะแนนที่ดี ใครยังไม่ปิดไมค์บอกเพื่อนหน่อยพิมพ์เข้าไปหน่อย มันก๊กเก๊กก๊กเก๊กมุมซ้ายด้านล่างไงมุมซ้ายด้านล่าง ใครปิดไมค์ไม่เป็นมั่ง หมายเลข1ปิดไมค์หรือยัง
ปิดแล้วครับอาจารย์ครับ
โอเคขอบคุณมากนะ ย้อนกลับไปวิชาศาสนาศีลธรรมโอกาสสะสมคะแนนที่ดีที่สุดเสมือนวิชาพระเอกขี่ม้าขาวนะครับที่อาจารย์ได้พูดไปแล้วว่าคุณคาดเดาได้ไหม ว่าคุณจะทำวิชาความรู้รอบตัวได้เต็ม25ข้อไม่มีทาง เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปเจออะไรคุณจะต้องมีพระเอกขี่ม้าขาวอยู่บนพานเป็นคะแนนไว้ช่วยถ่ายเท เพราะว่าการสอบยศเนี่ยในทหารสัญญาบัตรเนี่ยไม่มีตก นะครับไม่ใช่ว่าคุณทำภาษาอังกฤษได้1ข้อ4คะแนนแล้วคุณสอบตกหมดเลยไม่ใช่ เขาจะเอาคะแนนทุกวิชา5วิชามารวมกัน แล้วก็คัดสรรการเข้ารอบต่อไป บางคนถามว่าอาจารย์ครับต้องมีกี่คะแนนถึงจะเข้ารอบ ตรงนี้ยังตอบไม่ได้ ปัจจัยอยู่ที่ใครได้คะแนนสูงสุด เขาจะไล่เรียงลงมาตามจำนวนที่เขาต้องการอย่างสมมติกลุ่มสายงานศาสดี คนแรกได้สูงสุด ปีนี้เอา90คนเขาก็จะเอาเข้ามาประมาณ110หรือ120คนที่เหลือเป็นสำรองอะไรประมาณนี้ส่วนกลุ่มสายงานทั่วไปเนี่ย จะใช้คะแนนเป็นเกณฑ์มากกว่าไล่เรียง ประมาณ530กว่าคะแนนคุณจะได้เข้าสู่รอบ2ตีไป540กลมๆนะถ้าใครดูชาร์ตที่อาจารย์เคยทำไว้ให้อาจารย์ตั้งเป้าหมายไปถึง548 558เพราะฉะนั้น นะ เราติวพร้อมกันเรามีแนวข้อสอบเหมือนกันเรามี อาจารย์คนเดียวกันชุดข้อสอบเล่มเดียวกันที่จะส่งให้ แต่ทำไมบางคนไม่ผ่านเข้ารอบนี่ไงนะต้องไปตอบตัวเองแล้วว่าเรามี passion ก็คือเรามีความใฝ่หาเนี่ย มีแรงใจมากแค่ไหนเป้าหมายของเราอ่ะนะหัวใจเราเนี่ยมันเต้นแรงขนาดไหนหัวใจของแต่ละคนเต้นแรงไม่เหมือนกัน นะบางคนชอบเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนระวังถ้ามันไม่ใช่นะสอบเล่นๆกับสอบจริงๆอ่ะนะครับคอร์สเนี่ยผลิตนายทหารสัญญาบัตรมาแล้วก็ รวม100นายนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นการมาขายข้อสอบแล้วปล่อยให้พวกคุณลอยแพ มองซ้ายมองขวายืนอยู่กลางทะเลทรายเฮ้ยแล้วจะไปยังไงเฮ้ยแล้วตรงนี้มันถูกหรือเปล่าผิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับอาจารย์ตามติดคุณตลอดทุกฝีก้าว เดี๋ยวกลุ่มสายงานทั่วไปก็ต้องแยกมาติววิชาแบบธรรมเนียมทหารกลุ่มสายงานสตรีก็ต้องมารับเทคนิคการติว อีกแบบหนึ่งกับเครื่องช่วยฝึกแล้วเราจะมีสอบตลอดคุณไม่ได้อยู่นิ่งแน่นอน คุณนึกสภาพดิสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันเนี้ย ไปเปรียบเทียบกับพวกประเภทหยิบสด2เดือนก่อนสอบเนี่ยคุณจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเลย นะคุณไม่ใช่เป็นการสอบแก้บนในตรงนั้น นะครับฝากแนวคิดตรงนี้ไว้ เพราะฉะนั้น ขอบเขตนะครับคุณต้องจำให้ได้ก่อนเหมือนหัวเนี่ยเหมือนคุณจะไปอำเภอใดไปจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยปุ๊บศาสนาศีลธรรมมาคุณต้องไปจังหวัดนั้นคุณต้องทราบว่ามันมีอำเภออะไรบ้างอำเภอใหญ่ๆที่คุณจะ เข้าไปศึกษาว่ามันมีของดีๆเนี่ยเรื่องที่หนึ่งก็คือพระพุทธศาสนากับสังคมไทย เรื่องที่สองหลักการครองตนตนนี่คือตนเองตัวเราเนี่ยแหละครองตัวเองให้เรามีความสุข เรื่องที่สามคือหลักการครองคนคนก็คือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้น้อยหรือใครก็แล้วแต่เขาที่เรียกว่าพระเดชพระคุณนะการเป็นผู้บังคับบัญชาไม่ใช่ว่ามีแต่พระเดชจนให้เขาเกลียดหรือว่ามีแต่พระคุณจนลูกน้องไม่ให้เกียรติเลยนะเขาเรียกว่า เล่นหัวเล่นอะไรจนบังคับบัญชาไม่ได้นะต้องแบ่งให้ถูกพระเดชพระคุณ เรื่องที่4หลักการครองงานหลักการครองงานที่อาจารย์ถามแล้วถามอีกอิทธิบาท4เนี่ยเห็นไหมจะทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จฉันทะรักวิริยะจิตตวิมังสา เรื่องที่5วัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของชาติไอ้ตรงนี้ก็จะยากนิดนึงต้องจำให้ได้ เดี๋ยวอาจารย์เตรียมไว้วันนี้เตรียมมากกว่าครั้งที่แล้วเรื่องที่5เรื่องที่6ศาสนพิธี ทั้งหมดทั้งปวงนี้จะจบที่5ตอนหลักสูตรใน10อาวุโส5ตอนนี้มีประมาณ 75% ที่คุณจะได้คะแนนถ้าคุณทำได้ครบที่เหลือ จะเป็นเรื่องนอกขอบเขตคำว่าขอบเขตในที่นี้มันจะมาจากอะไรบ้าง มาจากหลักสูตรใน10ชั้นต้นอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วหลักสูตรชั้นในร้อยอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วหลักสูตรชั้นในพันเตรียมไว้ให้แล้วหลักสูตรพวกพุทธศาสนาทั่วไปพวกพระนวกะบวชใหม่พวกนักธรรมตรีอะไรแต่ไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ดักไว้ให้หมดแล้วนะอันนี้มันเป็นประสบการณ์รุ่นสู่รุ่นจากรุ่นที่สอบก่อนพวกคุณนะอาจารย์มาปรับใช้ปรับเหมือนปรับศูนย์ปืนอ่ะ ปรับจนเป๊ะเลยอ่ะนะ นี่เรามาดูเรื่องที่1พระพุทธศาสนากับสังคมไทยครั้งที่แล้วสอนไปแล้วเดี๋ยวจะข้ามไป นะคุณจะต้องรู้เรื่องว่าพระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศไทยในยุคต่างๆมีทั้งหมดกี่ยุคหมายเลข1
ขออนุญาตครับ4ยุคครับ
ต้องรายงานชื่อนิดนึงนะ
ครับครับ
เรื่องที่2หลักการครองตนเป็นคนดีมีความสุข สิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยในเรื่องของเบญจศีล ความหมายหรือหลักคำสอนเขาสอนเรื่องอะไรเบญจศีลเบญจธรรมกุศลกรรมมาบท10อบายมุข อกุศลมูลกุศลมูลการคบมิตรมิตรแท้มิตรเทียมทิฏฐธรรมมิกัตถประโยชน์4บุญกริยาวัตถุ3สัพปุริสธรรม7อุบาสกธรรม5มิจฉาวนิชา5อริยวัตรหรืออริยวัตร5และจบด้วยนาถกรณธรรม10นี่ไงหลายๆคนบอกโอ๊ยศาสนามันง่ายศาสนามันง่าย คุณแค่เจอหลักการครองตนน่ะ คุณเจอสับขาหลอกระหว่าง อริยวัตรกับสัพปุริสธรรม7กับอกุศลมูล3ตัวเนี้ยตามลูกศรเนี่ยข้อสอบชอบโยงมาให้คุณสับสนแล้วคลิกเดียวนะคลิกเดียวเรียบร้อยเลย0คะแนนทันที คุณอย่าลืมนะว่าข้อละ4คะแนน คุณถูก1ข้อ1ข้อนั้นอาจจะทำให้มีดาวบนบ่า กับหายไป1ข้ออาจจะต้องทำให้ต้องมาเตรียมตัวใหม่อีก12เดือน นั้นเมื่อจะเก็บแล้วลงรายละเอียดให้เยอะ วันนี้ เราจะมาติวกันในเรื่องของหลักการครองตนเป็นคนดีมีความสุข นะ เมื่อหลักการครองตนเรียบร้อยเราจะมาทำข้อสอบถามตอบกันสดๆแล้วก็มีข้อสอบแล้วจะไปจบที่ เรื่องตอนที่1พระพุทธศาสนากับสังคมไทยก็แค่นั้นแล้วหลังจากนี้เป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคลของทุกๆท่านในห้องติวอาจารย์ใส่ไว้ฟูลแล้วและจะฟูลมากกว่านี้ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องมาบอกอาจารย์ว่าผมเข้าใจแล้วผมได้แล้วเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจ ตอบหัวใจตัวเองว่าเฮ้ยคุมอยู่แล้ว เริ่มคุมอยู่แล้วถ้าคุณมีความรู้สึกเริ่มคุมอยู่เมื่อไหร่เดี๋ยววิชาต่อไปสนุกและภาษาอังกฤษคุณก็จะสนุกสนานเลย เอามาดูกัน เบญจศีลหมายถึงอะไร เบญจศีลหมายถึง ข้อปฏิบัติสำหรับการละเว้นทำความชั่ว5ประการเพราะฉะนั้นเบญจศีล ก็คือข้อห้าม ห้ามทำชั่ว5ประการ5ประการได้แก่อะไรได้แก่ศีล5นั่นเองก็แค่นั้นเอง ศีล5ข้อที่1ห้ามฆ่าสัตว์ข้อที่2ห้ามลักทรัพย์ดูตามจอข้อที่3ห้ามประพฤติผิดในกาม4ห้ามพูดเท็จ5เห็นไหมห้ามดื่มสุราหรือเว้นจากการดื่มสุรานี่คือเบญจศีลเบญจศีลคือห้ามทำทั้ง5ข้อก็คือศีล5ข้อ ระวังนะ ง่ายๆปลายจมูกแต่งงเลยเบญจศีลตอบออกทะเลทรายไปเลย แล้วเบญจธรรมอ่ะเบญจธรรมคือสิ่งให้ทำเบญจศีลห้ามทำเบญจธรรมคือให้ทำเพราะฉะนั้นเบญจธรรมทำอะไรอ่ะเมื่อเราไม่ฆ่าสัตว์แล้วเบญจธรรมคืออะไรความเมตตาเราต้องเอ็นดูมันด้วยไม่ต้อง ยกตัวอย่างเช่นเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ฆ่าคนเราเกิดเห็นเด็กมันกำลังจะจมน้ำอยู่เงี้ยใช่ไหมล่ะมันกำลังว่ายน้ำเฮ้ยหรือ หมาก็แล้วแต่ เราจะปล่อยให้มันจมน้ำอย่างนั้นเลยเหรอมันก็ไม่ใช่เห็นไหมเราต้องมีเบญจธรรมการไม่ลักทรัพย์เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วห้ามไม่ลักทรัพย์แต่ถ้าคุณไม่ลักทรัพย์เลยแล้วคุณไม่ทำงานเนี่ยสัมมาอาชีพหรือคุณทำงานที่ผิดเนี่ยแล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนใช้เห็นไหมมันเป็นสิ่งที่คู่กัน ประพฤติผิดในกามเป็นเรื่องที่ห้ามแต่กามสังวรคุณจะต้องไม่ไปหมกมุ่นกับสิ่งที่มันจะทำให้เกิด กามอารมณ์ทางกามมากจน เป็นโรคจิตโรควิปริตอะไรไปขนาดนั้น เว้นแต่การพูดเท็จคือศีลข้อ4เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือสัจจวาจาสัจจวาจาก็คือการพูดที่ตรงนะพูดที่ถูกต้องไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดโกหกอะไรต่างๆนานา เบญจศีลข้อที่5คืองดเว้นจากการดื่มสุราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคุณจะต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยจะดื่มสุราเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวต้องขับรถเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปต่างจังหวัด เนี่ยได้แค่นี้ได้แล้วประมาณ 2-3 ข้อ เพราะนั้นเบญจศีลห้ามเบญจธรรมต้องทำ และคุณต้องไปต่อยอดนะไม่ใช่ว่าอาจารย์มาบอกแค่นี้แล้วคุณมาฟังแต่อาจารย์เนี่ยแหละเราจะเดินกันแบบคู่ขนาน คู่ขนานกันไปคุณไปต่อยอดต่อเลยเดี๋ยวในตำราอาจารย์จะส่งให้คุณต้องไปดูด้วยว่า ศีลข้อหนึ่งเนี่ยข้อใดอ่านถูกต้องปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิไม่ใช่ไปจับผิดจับถูก ไปเอาอะไรมุสาวาทาไปอยู่ศีลข้อ3อะไรเงี้ยระวังลักษณะข้อสอบทางทหารเนี่ยไม่ยากแต่ชอบหลอกให้งงเพราะว่าเวลามาบีบด้วยอ่านแล้วสมองเบลอตอนนี้คุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่วันที่คุณไปอยู่ในห้องสอบแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเวลามันไม่สามารถที่จะเดินถอยหลังกลับมาข้อที่ผ่านมาได้เลย ไปต้องไปได้ตลอด เพราะฉะนั้นเบญจศีลเบญจธรรม กุศลกรรมบท10หมายเลข16
ครับจ่าสิบโทวิทยวัฒน์ดิราชยะตอบครับ
เบญจศีลหมายถึงอะไร
ข้อปฏิบัติสำหรับการเว้นทำความชั่วครับ
มีกี่ข้อ
มี5ประการครับ
หมายเลข 31ไม่ต้องพอแล้วหมายเลข31หมายเลข30หมายเลข29
เว้นการ
ครับหมายเลข29จ่าสิบเอกปิยวัฒน์ครับ
เบญจธรรม ข้อที่3คืออะไร
กามเมครับ
เบญจธรรม
ไม่ใช่ทำไม่อยู่ในกามครับการสังวรครับอาจารย์
ฮะ
การสังวรครับ
ถูกต้อง หมายเลข3เบญจธรรมข้อที่1 คืออะไร
ค่ะสิบเอกหญิงระพีพัฒน์ค่ะ
เอาใหม่รายงานตัวใหม่
จะทำข้อที่เมตตากรุณาค่ะสิบเอกหญิงระพีพัฒน์ค่ะ
เบญจธรรมข้อที่1
เมตตากรุณาค่ะ
หมายเลข37
ครับจ่าสิบเอกฉัตรชัยครับ
เบญจธรรมข้อที่5
สติสัมมาชัญญะครับ
สัมปชัญญะนะ
สติครับ
อ้าวต่อไป หลักการครองตนเป็นคนดีในเรื่องที่2จะพูดถึงในเรื่องกุศลกรรมบท คุณต้องรู้หลักถ้าพูดถึงกุศลกรรมบท คืออะไร ก็คือสิ่งที่ทำให้คนเจริญขึ้นอะไรที่ทำให้สิ่งที่ทำให้คนเจริญขึ้นทั้งกายวาจาใจเขาเรียกว่ากุศลกรรมบทนี่แหละมัน จะถามตรงนี้แหละ กุศลกรรมบท เป็นธรรมจริยาเป็นธรรมที่สมบูรณ์ ที่สมบูรณ์ครบถ้วนทำให้คนเจริญขึ้นพร้อมทั้งกายวาจาใจเนี่ย ติ่งมันจะสอบเวลาเขาสอบเขาจะถามคุณแค่นี้เขาจะไม่มาถามยาวๆหรอกปุ๊บ อะไรที่มันทำให้คนเจริญขึ้นทั้งกายวาจาใจก็คือกุศลกรรมบท นะครับมีทั้ง10ประการ กาย3จำสูตร3 4 3กุศลกรรมบทสิ่งที่เป็นคนเจริญขึ้นสูตร3 4 3 3 4 3ได้แก่อะไรบ้าง กาย3วาจา4ใจ3 3 4 3กลายเป็น10เพราะฉะนั้นธรรมะ4ข้อนี้เรียกว่ากุศลกรรมบท ทางทำกรรมดีบ้างธรรมจริยาบ้างเรียกได้หมดเลยนะ ธรรมจริยา คืออะไรหมายเลข24หมายเลข23หมายเลข7
ค่ะจ่าสิบเอกหญิงวิชุนี
หมายเลขอะไรหมายเลข23อีกครั้งหนึ่งขอโทษที หมายเลข23ธรรมจริยาเนี่ยเปรียบได้กับอะไร หมายเลข23
ค่ะ
ธรรมจริยาเปรียบได้กับอะไร
ธรรมที่เกิดจากการกระทำไหมคะ
อาจารย์จะถามว่ากุศลกรรมบทเนี่ยมันเรียกได้หลายอย่าง นะ กุศลกรรมบทเรียกได้อะไรอีกบ้าง เห็นไหมไอ้ตัวฟ้าฟ้าคุณเห็นไหมไอ้ตัวฟ้าฟ้า ที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้ ในวงเล็บอ่ะ
อารยธรรมบ้าง
3อย่างเรียกได้อะไรมั่ง หมายเลข22
จ่าสิบเอกหญิงพรวิภาค่ะ กรรมดีบ้าง ธรรมจริยาบ้าง อารยธรรมบ้าง เป็นหลักธรรมที่ชาวพุทธควรปฏิบัติ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปถูกต้อง ขอบคุณมากพอเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเจอ อารยธรรมข้อใดที่ทำให้คนเจริญขึ้นพร้อมทั้งกายวาจาใจเพราะฉะนั้นเขาถามเรื่องอะไรแล้วถ้าเจอแบบนี้ ข้อใดต่อไปนี้ กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับอารยธรรมที่ทำให้คนเจริญขึ้นทั้งกายวาจาใจกอไก่พรหมวิหาร4ขอไข่อิทธิบาท4ขอควายกุศลกรรมบท10งองู สติสัมปชัญญะหมายเลข1คุณจะตอบข้ออะไร
จ่าสิบเอกรุ่งเรือนทองกุศลกรรมบท10ครับ
จำนะรบกวนจำนะเพราะว่าชื่อมันเรียกได้หลายชื่อ ไปแล้วนะต่อไปอบายมุข อบายมุขคืออะไรเราไม่รู้จักก่อนอบายแปลว่าความเสื่อมนะครับ แม้แต่ผู้ที่มียศมีทรัพย์มีชื่อเสียงถ้าตกไปอยู่ในอบายมุขดังกล่าวแล้วเนี่ย ทุกๆสิ่งที่มีย่อมพันถึงความพินาศนะครับการศึกษาในเรื่องอบายมุขเนี่ย เพราะฉะนั้นจำคำนี้ไว้ทำไมต้องศึกษาเรื่องอบายมุข ประโยชน์ของการศึกษาเรื่องอบายมุขเพื่อความมั่นคงส่วนตัว เราศึกษาเรื่องอบายมุขเพื่อความมั่นคงส่วนตัวนี่ได้0คะแนนเป็นแถวเลย เจออาจารย์ออกสอบข้อนี้เข้าไป แล้วเราจะไปศึกษาทำไมเรื่องอบายมุขโอ้โหไปนู่นเลยนู่นนี่เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ที่เราจะต้องศึกษาเรื่องอบายมุขหมายเลข34
จ่าสิบเอกวิชัยครับ เพื่อความมั่นคงส่วนตัว
ทำไม ขอโทษทีอาจารย์พูดแซมไปตอบจ่าวิชัย
เพื่อความมั่นคงส่วนตัวครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าอบายแปลว่าความเสื่อมในฐานะก็คือความไม่มีความเจริญนั่นเองนะครับพวกเราเคยได้ยินคำว่าอบายภูมิอบายภูมิมันคือชั้นที่อยู่อันปราศจากความเจริญก็พวกคนที่ตายไปแล้วนะครับพวกเดรัจฉานนรกเปรตอสุรกายพวกสัมภเวสีพวกนี้ตายไปเนี่ยเขาเรียกว่าตายก่อนเวลาอย่างเช่นว่าร่างกายเนี่ยถูกทำลายโดย ไม่ทันรู้ตัวจากอุบัติเหตุจากการฆ่าตัวตายพวกนี้ยังไม่ได้ไปเกิดเพราะว่าอายุขัยยังไม่หมดคนเหล่านี้ก็จะต้องไปเกิดตามกรรมที่เขาทำเอาไว้ก็คือเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนอยู่ตามที่ต่างๆครั้นพอเวลาเขาถึงอายุขัยเขาหมดแล้วเขาจะต้องไปเกิดในภพภูมินี่ไงอบายภูมิที่เรียกว่าเดรัจฉานนรกเปรตอสุรกายนั่นเองนะครับ ส่วนอบายมุขเนี่ย เป็นสิ่งที่อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งหมายถึงความเสื่อมความพินาศล้มจมนะครับในตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราต้อง ดูให้ดีว่าอบายมุขเนี่ย คำว่าอบายเฉยๆเลยนะยังไม่มียมุขเนี่ยหมายถึงปากนี่ข้อสอบชอบออกนะหมายถึงปากหรือช่องที่จะตกลงไปเช่นปากบ่อปากเหวอะไรพวกนี้